สวัสดีครับ ผมนายKEITIPOOM BANPEAN รหัสนิสิต67360718นะครับ วันนี้ผมจะมาทำโจทย์ quiz เป็น homework 6 ข้อที่ 2 นะครับ ก็จะเป็นแผ่นโลหะรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าแผ่นหนึ่งนะครับ มีขนาด2คูณ4เซนนะครับ ก็เขาจะให้หานะครับ อุณหภูมิที่ตำแหน่ง x y 0.5 0.5 เซนนะครับ มีค่า t 0.5 0.5 กี่องศานะครับ อย่างแรกนะครับ แล้วก็ไปที่ Snipping Tool ครับ เพื่อคัดลอกโจทย์ครับ แล้วก็ copy โจทย์มานะครับ แล้วก็ใส่ใน ChatGPT ครับ แล้วบอกว่าขอคำตอบแล้วโค้ดที่ใส่ในเศษแมทหน่อยครับ ก็รอให้ ChatGPT อ่านนะครับ แล้วก็รันครับ นี่ครับเขาก็จะทำการคำนวณครับ นี่ครับคำตอบก็คือ 41.59 ครับ พร้อมโค้ดในเศษแมทครับ เขาก็จะรันโค้ดนะครับ แล้วเขาก็จะรันโค้ดสำเร็จให้เรานะครับ ก็จะได้ 41.59 นะครับ ก็เป็นโค้ดครับ ขอบคุณครับ